ลืมไปนะครับ พอเห็นอันนี้ดูไปดูมาก็มีข้อดีเหมือนกันนะบุ้งกีกวาดเลนเนี่ยนะครับดินแบบนี้งานแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมเพิ่งสังเกตนะครับข้อดีคืองานมันเดินเร็วนะครับ มันต่างจากใช้บุ้งกีธรรมดาเนาะบุ้งกีของมันเองนะครับ หนึ่ง มันไม่ติดบุ้งกีไงครับข้อดีเนี่ยครับกวาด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 มานะครับ อ๋อเพิ่งสังเกตนะครับมีข้อดีอยู่นะครับเนี่ย และงานมันก็ออกได้เร็วด้วยนะครับปรับแป๊บเดียวนะครับ ปรับแป๊บเดียวนะครับเนี่ย โอ้พูดยังไม่ขาดคำยังเพิ่งติดเลยอาจารย์เออ เนี่ยครับข้อดีครับ กวาดกวาดกวาดมาแป๊บเดียว ต้องถอยให้อาจารย์กิจก่อนเดี๋ยวโมโหใส่ งานเข้าอีกแล้ว เนี่ยครับข้อดีเนาะนะครับ แต่แต่ถ้ากวาดเนี่ยมือคนต้องนิ่งจริงนะครับถึงจะเรียบเนาะ คือต้องใช้คมมันเลยอะคมมันเป็นตัวปรับเลยอะนะครับ ขับเนี่ยต้องมือนิ่งจริงๆนะครับถึงจะขับบุ้งกีแบบนี้ได้เนี่ยนะครับ มันต่างจากบุ้งกีธรรมดาเราอะ กับบุ้งกีก่อนเลนอีกแบบนึงมันจะมีอ่าพื้นท้องมันอยู่นะครับแต่นี่ไม่มีเลย คือคมมีดคมอย่างเดียวที่ต้องปรับเหมือนอาจารย์กิจปรับมาตอนเนี้ยดึงมาตอนนี้ครับ มือต้องนิ่งจริงๆครับ control เนี่ยเนี่ย ถือว่าขับยากครับเมื่อกี้เนี่ย ว่าแล้วทำไมลูกพี่บอกว่าคนแถวภาคกลางเขาขับเมื่อกี้นี่มีแต่คนเก่งๆถือว่าเก่งอาจารย์กิจบอกเลยอะ คนขับเมื่อกี้แบบนี้ได้เนี่ย อ๋อเข้าใจคนขับเลยนะครับ เข้าใจลูกพี่เลยนะครับเนี่ย เราไม่รู้หน้างานเนาะนะครับพอพี่กีพี่กิจบอกนะครับถึงเข้าใจว่าเมื่อกี้แบบนี้มัน ทำยากนะครับ ขับยาก ต้องใช้ความนิ่ง เนี่ย ขาโหดนะครับเนี่ยจอมโหดของเรา แป๊บเดียวครับ เห็นผล แต่ไม่แน่ใจว่าลูกพี่จะเอาดินตรงนี้ไปกองตรงไหนหรือว่าเอาออกหรือยังไงนะครับ หรือว่าไปเสริมคันฝั่งโน้นนะครับ คอยดูกันนะครับ พอเสร็จบ่อลูกนี้จะสวยไหมนะครับ สมกับเป็นงานถนัดของเขาไหมนะครับลูกพี่ใหญ่เราเนี่ย นะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปนี้คลิปก่อนเดี๋ยวไปลุยซูมิโตโม่ก่อนโน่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 น เราต้องไปเอารถใหม่ก่อนครับทิ้งลูกพี่ก่อนนะครับ ต้องทิ้งก่อนชั่วโมงนี้นะครับ โอกาสยากครับที่เห็นรถใหม่ๆมาทำงานเนาะนะครับ และเป็นทีมงานไม่พอและเป็นทีมงานเป็นศิษย์ ศิษย์อาจารย์เดียวกันอีกนะครับ ต้องไปดูนะครับ เจ้าเดียวกันครับฝั่งนั้นเป็นพ่อเนาะฝั่งนี้เป็นลูกนะครับ จ้างคนละชุดเลยนะครับ แดด ขุดไม่ใช่ขุดธรรมดาต้องไล่ระดับมาด้วยครับ ตรงไหนต่ำตรงไหนลึกตรงไหนที่ว่าจะสูบน้ำออกจับกุ้ง ตรงไหนตื้นนะครับ คนขับแมคโครเนี่ย ไม่ได้เอาเรียบมาเสมอๆครับ ไม่ใช่เลยนะครับ ไม่เลยนะครับต้องให้มัน slope ให้มันชันลงไปนะนะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แต่สังเกตได้เลยว่าพี่กิตเอาฝั่งไหนลึกนั่นฝั่งนั้นลึกนะครับแล้วมันก็จะตื้นขึ้นมาตื้นขึ้นมาตื้นขึ้นมาด้านบนเนี่ย ดูออกเลยครับขนาดดูข้างบนนะครับ ไล่มา เอาให้เรียบยังว่าเก่งแล้วต้องให้มันเอียงด้วยเนี่ย ยอมครับยอม ไม่ให้น้ำขังเวลาจับกุ้งเนี่ย ต้องฝีมือจริงๆครับทำได้เนาะนะครับ ไม่ใช่ฝีมือประสบการณ์ด้วยนะครับ ไอ้ส่วนเรื่องจมเอาไว้ที่หลังครับ ขาโหดคนนี้ไม่มีจมครับ ถ้าไม่มั่นใจไม่ลงครับถ้ามั่นใจแล้วลงอย่างเดียว โอ้โห ทำว่ายากแล้วต้องเอามาเอาระดับอีก เดี๋ยวเราจะไปชุ่มคอกับทีมงานครับโน่นฝั่งโน้นนะลูกค้า ชุ่มคอก่อนพี่น้อง อ๋อลองอะอาจารย์กิตเอามาลองอ๋อ ให้ได้ระดับครับ ไม่งั้นมันจะลึกไปเรื่อยอ๋อสุดๆครับฝีมือประสบการณ์นี่แหละ เข้าใจพี่กิตแล้วเนี่ยครับลอง อือหือ แล้วก็ลูบเนี่ยมือต้องนิ่งครับ ว่าแล้วทำไมแกไม่ดึงมาดึงมาเลยนะครับลืมไปว่าต้องทำระดับด้วย แต่แค่สงสัยว่าทำไมเขาอยู่บนรถเขาเห็นว่าตรงไหนเอียงตรงไหนสูงตรงไหนต่ำ เนี่ยตรงเนี้ย ข้อดีจริงครับบุ้งกีไม่ติดเอา เดี๋ยวยาวไปลูกพี่ ใครบอกให้มาช้าวันนี้ ไปไปไป เดี๋ยววันนี้เราจะดูช็อตเด็ดอาจารย์กิจขึ้นด้วยเนี่ยดูว่ามันลื่นครับ อู้ย อาจารย์กิจจะทำอะไรตอนนี้ดูก่อนนะครับ ยังให้คำตอบไม่ได้ วันนี้น่าจะเอาให้เสร็จพรุ่งนี้จะได้เปลี่ยนบุ้งกีครับ แต่บ่อสองบ่อนี่สามบ่อนี่น่าเลี้ยงมากครับ สวยบ่อพอดีเลยนะครับประมาณสองไร่นิดๆนะครับ สวยเห็นลูกค้าว่าจะเอาบ่อนี้เป็นบ่อเลี้ยงอาจารย์กิจก็ต้องทำให้ดี นะครับบ่อนั้นเป็นบ่อพักน้ำบ่อลูกนั้นนะครับนั่นนะ บ่อนี้เป็นบ่อเลี้ยงต้องทำให้เนียบให้สวย เทคนิคนะเนี่ยเนี่ยมันจะบอกว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนี่ย รู้เลยว่า เทคนิคคืออะไรเนี่ยทำไมพี่กิจทำแบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวจะบอกครับเดี๋ยวจะบอก อู้ตักใหญ่นะลูกพี่ ยังอ่านใจไม่ออกเหมือนเดิม มากองอะไรตรงนั้นนะบัดเนี่ย ลูกพี่จะทำอะไรครับ ยังคิดไม่ออกเลยอาจารย์กิจจะทำอะไรเนี่ย โอ้ลื่น เออ อาจารย์กิจทำอะไรเนี่ย เอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย ยังอ่านใจไม่ถูกครับ ก็ปล่อยให้จิตการกิจโซโล่ไปเรื่อยๆเนาะ หรือว่าจะทำทางขึ้น น่าจะไม่ใช่ หรือตาก น่าจะตาก ถ้าดูแล้วน่าจะตากครับ พอจะมาเสริมคัน น่าจะใช่ครับ แบบเนี้ยกระจายดินตาก ไป โอเคนะครับพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวปล่อยอาจารย์กิจโซโล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ต้าแมคโครสมุนด้วยครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ